คดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้สอบถามนางนรินทร์เงินนาม พยานลุงพลว่าจำได้หรือไม่ว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปลงมาเจอลุงพลตอนกี่โมง โดยนางนรินทร์เปิดเผยว่าตนกลับมาจากสวนมันสำปะหลัง มาเจอลุงพลที่สวนยางในเวลาประมาณ เก้าโมงกว่าๆ แต่ระบุไม่ได้ว่าเป็น เก้าโมงกี่นาที เพราะตอนนั้นตนไม่ได้ดูนาฬิกา ตอนนั้นลุงพลกำลังจดเลข จี พี เอส แผนที่สวนยางอยู่ และตนไม่เคยระบุเรื่องของเวลาเจอลุงพลว่าเป็นเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที ซึ่งตนและลุงม็อก ก็ให้การเป็นการคาดการณ์เวลาเอาเท่านั้นทั้งหมด ไม่เคยระบุแน่ชัด และลุงพลก็ไม่เคยสั่งให้ตนระบุเวลาเท่าไหร่ แต่ตนก็ให้การกับตำรวจในเวลานี้มาโดยตลอด อย่างไรก็ตามสำหรับกรณีลุงพลถูกเจ้าหน้าที่เชิญตัวไปเกี่ยวกับเรื่องของการรุกป่าสงวน ตนก็เป็นห่วง แต่ก็ต้องปล่อยไปตามกระบวนการ ด้านพันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมองว่า องค์ประกอบในการออกหมายจับคดีน้องชมพู่ต้องใช้ประจักษ์พยาน ผลนิติวิทยาศาสตร์ พยานแวดล้อม และผลจากเครื่องจับเท็จ ถึงจะออกหมายจับได้ ส่วนสำคัญคือประจักษ์พยาน และผลทางนิติวิทยาศาสตร์ สำหรับเรื่องเครื่องจับเท็จให้ความสำคัญเป็นลำดับสุดท้าย สำหรับประจักษ์พยานหรือผลนิติวิทยาศาสตร์ อย่างไหนสำคัญกว่ากัน ตนมองว่าทั้งสองอย่างสำคัญพอๆกัน เราต้องแยก ให้ออก บางทีบางคดีใช้หลักฐานเป็นประจักษ์พยานได้เลย มีพยานเห็นชัดเจน อย่างเช่น เห็นเหมือนกันสามปาก อย่างชัดเจน ส่วนศาลจะเชื่อหลักฐานอะไรนั้น ตนมองว่าต้องใช้ประกอบกัน อย่างเช่นคดีข่มขืน ถึงแม้ ไม่มีประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์ชัดเจน แต่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ เจอคราบอสุจิของคนร้าย ก็ออกหมายจับได้ทันที ศาลจะเชื่อผลทางนิติวิทยาศาสตร์ และประจักษ์พยาน เป็นลำดับต้นๆ และผลจากเครื่องจับเท็จ เป็นส่วนประกอบ แต่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญเช่นกัน คดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เจ้าของฉายามือปราบหูดำ ระบุว่าคดีน้องชมพู่ต้องวิเคราะห์หลายปัจจัยร่วมกัน ทั้งพฤติการ พฤติกรรมคนร้าย หรือที่เกิดเหตุ รวมทั้งคดีนี้มองว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินไป ที่เกิดเหตุ คนเดียวได้ เนื่องจากไกลจากบ้าน อีกทั้งสถานที่ไกลๆ ถ้าเด็กไม่คุ้นเคย จะไม่เดินทางไปคนเดียวแน่นอน ทั้งนี้ตนมั่นใจว่าต้องมีคนพาไป และคนคนนั้นต้องรู้จักกับน้องชมพู่เป็นอย่างดี เพราะถ้าไม่รู้จักมักคุ้น น้องชมพู่จะไม่เข้าหาเด็ดขาด หรือหากเป็นคนในพื้นที่ หรือคนที่น้องไม่รู้จักอาจเป็นไปได้ว่าคนร้ายอาจจะมาอุ้มและใช้มือหรือผ้าปิดปากเด็ก หรือมากไปกว่านั้นอาจจะมีการหลอกล่อด้วยของเล่นหรือขนมต่างๆ ส่วนจุดประสงค์ที่คนร้ายพาไป หากมองว่าเป็นเรื่องคนที่ไม่ชอบพ่อแม่น้องชมพู่ แก้แค้น เปอร์เซ็นต์มีน้อย เนื่องจากตนมองว่าคนทำไม่น่าคิดซับซ้อนเช่นนี้ ฉะนั้นตนคิดว่าคนร้ายต้องการมุ่งไปทางเรื่องเพศมากกว่า เมื่อวิเคราะห์ว่าเป็นเรื่องเพศ ต้องย้อนไปดูหลักฐานการเสียชีวิต การตรวจวินิจฉัย รวมทั้ง DNA และการตรวจชันสูตรของแพทย์มาประกอบกัน ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปที่แน่ชัด เพราะผลชันสูตรสองครั้งไม่ตรงกัน คดีน้องชมพู่ถอดภาษากายวันเจอศพน้องชมพู่ ลุงพลอาการหนัก พ่อต้องการที่พึ่ง เสียใจจริงทั้งคู่ จากกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่อายุสามปี ที่พบเป็นศพอยู่บนเขาภูเหล็กไฟ และเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ยาวนานหลายเดือน เพื่อหาเบาะแสของคนร้าย ทีมข่าวได้พูดคุยกับนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูล หรือหมอก๊อฟเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่ เพื่อให้คุณหมอก๊อฟช่วยวิเคราะห์ภาษากายของแต่ละบุคคล จึงขอให้หมอก๊อฟวิเคราะห์ภาษากายของลุงพลและพ่อแม่น้องชมพู่ ในช่วงวินาทีที่รู้ว่าน้องชมพู่เสียชีวิตบนภูเหล็กไฟนั้น สำหรับนายอนามัยพ่อน้องชมพู่ช่วงที่ตนดูคลิปก็เห็นว่าร้องไห้ฟูมฟายและร้องเสียงดังโผไปกอดคุณย่าและเอาใบหน้าไปอยู่ใกล้กับคุณย่าดูจากลักษณะคุณพ่อที่ทำแบบนั้นจะเป็นคนที่รับความรุนแรงและเสียใจไม่ได้คนลักษณะนี้หากเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันแม้แต่ตอนที่ช็อกสุดขีดก็ยังต้องอยู่ใกล้กับใครสักคนบ่งบอกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองและคล้อยตามคนอื่นได้ง่ายหากวิเคราะห์ความรู้สึกภายในจิตใจก็บ่งบอกว่าเสียใจเช่นเดียวกันกับคุณแม่อาจจะคิดว่าตนเองดูแลลูกไม่ดีพอ ส่วนปฏิกิริยาของนางสาวิตรีแม่น้องชมพู่ เท่าที่ตนดูคลิป พบว่าสีหน้าแววตาของแม่เสียใจจริงๆ แม้ไม่ได้ฟูมฟายแต่สีหน้าได้แสดงออกถึงความอาลัยอย่างแท้จริง สีหน้าสอดคล้องกับความโศกเศร้า และเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่คุณแม่เท่าที่ตนติดตามข่าวมา คุณแม่เป็นคนเข้มแข็ง อาจจะไม่ได้โวยวายเสียงดังมากมาย หากวิเคราะห์ความรู้สึกภายในจิต คุณแม่ร้องไห้ในลำคอ ซึ่งก็บ่งบอกได้ว่าเสียใจ ภายในจิตใจคงรู้สึกว่าควรดูแลน้องให้ดีกว่านี้ หมอก๊อฟยังวิเคราะห์ถึงภาษากายของลุงพล โดยรวมลุงพลช็อกและตกใจสุดขีด เมื่อเจอศพน้องชมพู่ ลุงพลใช้มือทุบพื้น ซึ่งเป็นปฏิกิริยาของคนที่เสียใจและผิดหวังอย่างรุนแรง และลุงพลพูดไม่เป็นภาษา ฟังไม่ออก สื่อว่าเสียใจหนัก สิ่งที่ลุงพลแสดงออกคือความเสียใจจริงๆ ไม่ได้เสแสร้ง หากวิเคราะห์ความรู้สึกภายในจิตใจของลุงพลแสดงออก อาจจะเพราะมีความรู้สึกใกล้ชิดน้องชมพู่ เลี้ยงดูน้องมาอย่างดี และขณะนั้นลุงพลอาจจะตัดพ้อในใจว่าควรจะดูแลน้องให้ดีกว่านี้ หรืออาจจะทำบางอย่างได้ไม่ดีพอ สรุปได้ว่าจากที่ตนดูคลิปสั้นๆ ทั้งลุงพล พ่อแม่น้องชมพู่ปฏิกิริยาของทุกคนล้วนเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และไม่ได้มีใครมีความสุขกับการจากไปของน้องชมพู่ คดีน้องชมพู่เมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกสาม ทีมข่าว Amarintv ได้เดินทางไปพบกับนายชัยพลวิภา หรือลุงพล ลุงของน้องชมพู่ และเป็นทีมค้นหาที่เข้าไปพบศพ แต่ไม่ใช่คนแรกที่เข้าไปพบศพ เนื่องจากผู้ที่ไปพบหลักฐานชิ้นแรกคือรองเท้า สีน้ำเงินวางที่โขดหิน ได้แก่นายสมบัติและป้าตุ่น ที่เข้าไปหาเห็ด นายชัยพลเปิดเผยว่าตนไม่ใช่คนที่พบศพน้องชมพู่คนแรก แต่คนแรกที่พบคือชาวบ้านในพื้นที่ชื่อนายสมบัติ เป็นทีมค้นหาที่ขึ้นไปในวันนั้น ซึ่งวันที่พบศพน้องชมพู่ตรงกับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสาม ที่ผ่านมา ตอนนั้นนายสมบัติอุทานออกมาว่า เอ้ย เห็นแล้ว ตนได้ยินก็รีบวิ่งมาดู หวังว่าจะเห็นหลานยังหายใจ เพราะตนยังไม่รู้ว่าน้องเป็นหรือตาย ทันทีที่ตนวิ่งไปถึง กลับพบว่าหลานสาววัยสามขวบ นอนหงายขาทาง ส่วนตัวไม่อยากคิดเลยว่าหลานจากไปแล้ว สภาพศพเท่าที่สังเกต เห็นมีรอยขีดข่วนที่หน้าขา เหมือนถูกใครจับลากไปกับพื้น และถูกใบไม้บาด เพราะเด็กจะเดินไกลแบบนี้ได้อย่างไร ส่วนที่ท้องแขน ซ้าย ก็พบหนังกำพร้าหลุด ออกมามีสีม่วง ริมฝีปากเปลี่ยนเป็นสีม่วง แล้วที่ฝ่าเท้า พบคล้ายแผลผุพอง คาดว่าหลานเดินแล้ว รองเท้าหลุด ซึ่งตนก็ไม่ได้ดูอะไร เพราะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไม่ได้ให้ตนเข้าไปดู แตะต้อง แต่เท่าที่คุยกับแพทย์ทราบว่าดวงตาของน้องเหลือกอยู่ไม่หลับตา ส่วนตัวแทบจะไม่ได้เข้าไปในบ้านชมพู่เลย โดยเฉพาะช่วงโควิด สิบเก้า ซึ่งวันดังกล่าวทั้งวันตนไม่ได้เจอน้องชมพู่เลย แต่ปกติเด็กๆก็จะมานั่งเล่นรวมกัน ส่วนตัวไม่ทราบเบาะแสคนร้ายเลย แต่ก็อยากให้คนร้ายสำนึกผิดและเข้ามอบตัว ตนยังอุ่นใจที่เจ้าหน้าที่ยังช่วยครอบครัวและมีตำรวจมาลงพื้นที่ตลอดเวลา